สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปซื้อทุเรียนกันนะคะ วันนี้น้องมีอามาด้วยนะคะทุกคน ไหนมีอา say hello หน่อย สวัสดีค่ะ มีอาเองค่ะมีอา มีอา ว้าวมีอาได้ออกเที่ยวด้วย ไม่ดื้อดิ ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ดื้อ โอเค ไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปหาร้านซื้อทุเรียนนะคะทุกคน มีอาไม่ใส่หน้ากากนะคะ อะ ยิ้มหวานเชียวได้ออกนอกบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันเลยนะคะ อ๋อแล้วก็จะบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราซื้อทุเรียนเสร็จแล้ว แล้วก็เราจะไปเที่ยวที่ไหนนั้นนะคะ ตามแพรรี่กับมีอามาเลยนะคะทุกคน ไปกันเลย <laughs> เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนนะคะทุกคน จอดเลยมีอาบอกจอดเลยจอดเลย อามีอา เติมน้ำมัน ตอนนี้มีอาอยู่ปั๊มน้ำมันนะคะ เรากำลังเติม น้ำมันอยู่นะคะ เต็มถังไปเลย มีอาบอกเต็มถังไปเลยหนูจ่ายเอง เรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคนทุกคนทุกคนดูดูนี่นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตรงนั้นเป็นเกาะเกร็ดนะคะตรงเกาะเกร็ด ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปเสร็จนะคะ เรามี เจ้าของช่องมาด้วยนะคะ ตอนนี้นอนอยู่นะคะทุกคน ตอนนี้น้องมีอานอนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนหลับไปแล้วค่ะ ไม่มีทุเรียนแล้วอ่ะ อันนี้เงาะ ขายไงคะ
เงาะโลละ85ค่ะ
โอ้โลละ85
แต่เป็นเงาะออร์แกนิกนะหวานร่อนกรอบอร่อยอยากให้ชิมนะ
เป็นของอะไรคะ
อันนี้เงาะจันทร์ค่ะ
โอ้สวย
มันจะแห้งไม่มีน้ำไม่มีน้ำกระเด็นขึ้นหน้าขึ้นตา
<laughs> ประมาณ
แห้งละประมาณ6 ถึง 7 โล 6 โลได้นะวันนี้สีเหลืองก็มีสีเหลืองจะลูกเล็กหน่อย
6 โอ้ เนี่ย
พี่สดๆจากสวนโลละ85ค่ะ3 โล 120
3 โล ไอติมมหาชัย
มหาชัยค่ะได้3 อย่าง
เอา1แก้ว เอาลูกชิด
ใส่อะไรบ้างคะ ชีส
ลูกชีส
กล้วยมัน ชีส
อันนี้ก็อร่อยมีเบอร์ติดต่อด้วยนะคะทุกคน น่ากินมาก40 บาท โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราได้ไอติมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ เนี่ยมาเที่ยวค่ะทุกคนตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปที่รถนะคะเดี๋ยวตามแพรรี่กับบีอาร์นะคะว่าเราจะไปไหนกันต่อ ได้ไอติมมหาชัยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ไปเลยค่ะชิมเลย ตอนนี้น้องมีอาก็อยู่กับเรานะคะไม่มีอะไรให้น้องกินเลยค่ะนอกจากกล้วยเดี๋ยวรอก่อนนะคะ หลังจากที่เรากินไอติมเสร็จแล้วนะคะเราจะ ไปเที่ยวไหนนั้นตามแพรรี่กับมีอามาเลยนะคะแต่ตอนนี้แพรรี่ขอชิมก่อน โอ้ยน่ากินนะคะเราจะเที่ยวในรถกินในรถเฮ้ยคือเราจะมาเที่ยวแล้วเราก็จะกินทุกอย่างในรถนะคะเราจะไม่เปิดปากกินที่ร้านเด็ดขาดนะคะเพราะเรากลัวค่ะ แต่เราจะเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน ไอติมมหาชัยค่ะ เฮ้ยจะมีกล้วย อร่อยจริงๆ ที่ร้านพี่เขายังขายแตงโมด้วยนะคะเราได้แตงโมมา1ลูกนะคะทุกคน